ถ่ายอาโปนะอาโปกำลังจะเจ็บ
นี่เลยค่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะหยอด
เอาได้อ๋อเอาเชิญเลยค่ะ
หยอดอ่ะเดี๋ยวร้องก่อนนะเดี๋ยวร้องก่อน เดี๋ยวข่าวก่อนเด็ก
ต้องหยอดก่อนไหมหรือว่าอันนี้
โอ้โหมีคนช่วยหนูเยอะเลยลูก
มาใหม่ JE 3
น้องมีคนช่วยหนูเยอะเลย
มองนะ น่าสงสารจะกำลังจะโดนอะไร
อะไรเนี่ยอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เอาไม่ร้อง เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องดัดหย่อนเลยลูกหย่อน สำเร็จ
เก่งเลย
โอ้ยอาโปเก่งอ่ะ เวอร์ไม่เชื่อ
10 นาทีก็ทานน้ำนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อะไรอ่ะผิดคาดอ่ะ
เก่งค่ะ
ผิดคาด
มาเลยค่ะมา
ไม่อยากเชื่อ เก่งมากๆไป
สมุดหมดก็แปะ ไปห้องน้ำ